สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ค่ะเรามาอ่านการ์ตูนหรือการ์ตูนมังงะกันนะคะทุกคน ชื่อเรื่องว่าอยู่ๆฉันก็กลายเป็นเจ้าหญิงนะคะ ชื่อเพจว่าแซลมอนอร่อยดีนะคะ เอาจะพูดเร็วหน่อยนิดนึงก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะทุกคน จะเป็นแบบนี้ไปจนถึงเมื่อไหร่กันแน่ ลืมคนที่ตายไปแล้วได้แล้ว สักวันหนึ่งวันที่เจ้าจะได้รู้ก็จะมาถึง ลูคัส ตอนนี้นั้น เจ้าก็รู้สึกเช่นนี้เหมือนกันเหรอ ลูคัส เขายังไม่แน่ใจว่าครอบครัวคืออะไร แต่ความคิดที่ว่าจะไม่ได้เจอใครบางคนอีกต่อไป และความเหงาจนไม่สามารถทนรับได้ไหวที่กำลังรออยู่ ลูคัส ข้าว่าข้าคงไม่เข้าใจแล้วล่ะว่าทำไมเจ้าถึงไม่คิดอยากจะอยู่อีกต่อไป